สภาพที่สองนั่นก็คือการเชือดอื่นจากพระนามชื่อของอัลลอฮ์หมายถึงว่าเอ่ยอื่นจากพระนามชื่อของอัลลอฮ์ แต่เขามุ่งหมายว่าการเชือดนี้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในกรณีเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นการตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการขอความช่วยเหลืออื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเขาใช้พระนามชื่ออื่นจากอัลลอฮ์นั่นเอง ไม่อนุญาตในการ รับประทานอาหารเช่นเดียวกันพี่น้องใครที่เชือด สัตว์พลีแล้วกล่าวพระนามอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามในการรับประทานอาหาร สภาพที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สภาพของคนที่เชือดนั่นก็คือ อัยยัสบะฮะบิสมิลลาห์ลิฆอยริลลาห์ คือการที่เขา เชือดสัตว์พลีด้วยกับพระนามชื่อของอัลลอฮ์ แต่ถวายให้กับอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในกรณีเช่นนี้ถือว่าเป็นการตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการอิบาดะห์ การกระทำถูกต้องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วิธีการในการเชือดเนี่ยกล่าวพระนามชื่อของอัลลอฮ์ถูกต้อง แต่จุดประสงค์เป้าหมายเจตนาของเขาเนี่ย มอบให้กับ สิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของอิบาดะห์ ในกรณีที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นกรณีของคนที่เชือดสัตว์พลี ที่ชั่วกว่าในกรณีที่สอง เพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการเนี่ย มีกฎเกณฑ์ว่าอะไรก็ตามที่เป็นอิบาดะห์ที่มีความประเสริฐที่สุด การกระทำนี้ หากใครละเมิด แสดงว่าเขานั้นชั่วกว่าการอิบาดะห์อื่นที่รองลงมา บรรดานักวิชาการ หนึ่งในนั้นนั่นก็คือท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าฟะอินนันอิบาดะตะลิฆอยริลลาห์อะชัดดุกุฟรอนมินันอิสติอานะห์บิฆอยริลลาฮิท่านได้พูดในทำนองว่าการประกอบอิบาดะห์ใดก็แล้วแต่ที่มอบให้กับอื่นจากอัลลอฮ์ มันย่อมที่จะรุนแรงและเป็นการปฏิเสธศรัทธา ยิ่งกว่าการที่บุคคลหนึ่งตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการช่วยเหลืออื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลงมาดูคำพูดของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าฟะอินนันอิบาดะตะลิฆอยริลลาห์อะซอมุกุฟรอนมินันอิสติอานะติบิฆอยริลลาห์ การอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮ์หมายถึงว่าการเคารพอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮ์มันรุนแรงมันใหญ่หลวง ที่สุดในการปฏิเสธศรัทธามากไปกว่าการชีริกการตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการขอความช่วยเหลืออื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในหนังสือกิตาบุลอิกติดอของท่านเล่มที่สองหน้าที่หกสิบห้า